ด้วยการละเล่น ร้องรำทำเพลงแต่งเนื้อแต่งตัวเขียนคิ้วทาปากทาหน้าทาตาให้มันดูประหลาดประหลาดแปลกๆจะเป็นละครโชว์ก็ตามที หรือจะเป็นละครสัตว์ก็ตามหรือจะเป็นนั่นน่ะการแสดงอะไรต่างๆก็ตามทีที่เป็นการโชว์เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นคณะ นั่นน่ะ ที่ทำให้คนหลงไหลนะในความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ติด นี่เป็นต้นแล้วตัวเองก็ออกจากอาชีพนั้นไม่ได้ทั้งหมด จนได้มาเกิด เป็นปลาใต้น้ำมีสีสันต่างๆนะ ที่เราเห็นกันอยู่ เมื่อสักครู่นี้ก็ทั้งนั้นแหละ ที่ใต้ทะเลลึกนั่นก็ส่วนหนึ่งที่มีสีแสงในตัวมันเอง นะไอ้ที่ล่องลอยอยู่ตามที่เราเห็นอยู่เนี่ย อันนี้ก็เรียกว่ายังหากินอยู่กับผู้คนอยู่อันนี้ เรียกว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ การหาเลี้ยงชีวิตด้วย บุคคลอื่นด้วยชนทั้งหลายนะ ไม่ใช่เพราะว่าติดนิสัยส่วนตัวรักสนุกรักสวยงามส่วนตัว แต่ว่าหมายความว่าเอาสิ่งนี้ไปเป็นเครื่องมือหาอยู่หากิน หลงไหลในยามค่ำคืนก็ลงเป็นสัตว์ใต้น้ำอย่างที่เราเห็นนะอะไรๆก็ตามทีทุกสิ่งทุกอย่างที่ เนื่องด้วย อบายมุขสิ่งเสพติดทุกประเภท รูปที่เป็นเครื่องเสพติดเสียงที่เป็นเครื่องเสพติด กลิ่นรสสัมผัสที่เป็นการเสพติดทั้งหมดหรือทำให้คนอื่นเขาเสพติดตามตัวเอง สัมผัส ธรรมลมทั้งหมดทั้งมวลสุนทรีทุกประเภทไม่ว่าจนดนตรีหรือการขับร้องดีสีตีเป่าทั้งหมดทั้งสิ้น นะ อะไรๆที่มันเป็นเพื่อความยึดติดหรือความหลงไหลแก่ตนเองหรือหมู่ชนทั้งหลาย เป็นเหตุวกวนที่ทำให้ต้องตกร่วงลงสู่อบายภูมิเป็นสิงสาราสัตว์ นะทุกสิ่งทุกอย่างเอาโหสี
อโหสิ
เอาโหสี
อโหสิ
เอาโหสี
อโหสิ
บนสวรรค์ก็ยังมีเหมือนกันดีสีตีเป่าแต่ว่าเขามีวาสนาบารมีรองรับแล้วก็แล้วไปเป็น อย่างนี้เป็นต้น บางทีก็ถวาย ร้องรำทำเพลงฟ้อนถวายองค์คุณถวายเทพ ถวายบูชาคุณรัตนตรัยองค์มหาบารมีอย่างนี้ เรียกว่าถวายในสิ่งที่ไม่ควรจะถวายนะทำไปทำมาตัวเองก็ต้องไปติดวกวน อะไรเป็นผู้เลิศด้วยดนตรีเป็นผู้เลิศด้วยการขับร้องฟ้อนรำอะไรต่างๆเขาเรียกว่าได้บารมีไปส่งเสริม นะ เรียกว่าบูชาด้วยการฟ้อนรำด้วยการขับร้อง ด้วยการดีดสีตีเป่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ได้บารมีจากคุณรัตนตรัยเหมือนกันแล้วตัวเองก็เอาไปเป็นเลิศในส่วนต่างๆเหล่านั้นเรียกว่าพรสวรรค์ที่เกิดขึ้นจากบารมี ก็ไปโด่งไปดัง เป็นที่นิยมชมชอบของชนทั้งหลายหลงต่อไปให้มากขึ้นอันนี้ มันเหมือนกับว่าเราได้ถวายในสิ่งที่ไม่ควรจะถวาย มันก็มีผลกลับมาอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะ อันนี้สวรรค์ก็ยังมีผลอย่างนี้อยู่เลยเหมือนกันนะติดขึ้นไปข้างบนก็เหมือนกันนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรจะได้ข้อยุติทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกอย่างเอาโหสี
อาโหส
เอาโหสี
ิ อาโหส
โหสี
ิ อาโหสิ
โส